เอาไหม เอาไหม ถึงทำพลือวะนั่นวะ
เนี่ยเราแบบว่าอะไรก็ได้ ไม่ลูกยางอะไรจะ
เอา พร้อม กล้องพร้อมแล้ว เอา ช่างเรกจะขึ้นแบบทางตรงเลยฮะ โอ้ ได้ไม่ได้ <laughs> อะไร ได้ไม่ได้ฮะ ได้ไม่ได้ฮะ ท่านผู้ชม ได้ไม่ได้ฮะ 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 ไม่ได้ ไม่ได้ฮะ KTM ต่อไปจะเป็น KTM ถ้า KTM ได้นี่ตอกหน้าช่างเรกเลยนะคันนี้ เอา ทีเดียวให้ผ่านนะ <coughs> เอา ทำสมาธิอยู่ ทำสมาธิอยู่ฮะ ได้ไม่ได้ฮะ ไม่ได้ ยังแพ้ช่างเรก <laughs> โอ้โหย งานหิน งานหิน
แกแล้ว แกแล้ว
ยางดกหมดไหม <laughs> เออ KTM ทำไม่ได้ที่ได้
นั่นแหละ
เอา หาท่าอยู่ หาท่าอยู่ฮะ จะได้ไม่ได้ฮะ ล้อฟรีฮะ จังหวะที่จะเหลาไม่มี แต่ยุโรปมักจะทำได้เสมอ โอ้โห เหมือนหัวเทียนบอด ได้รถวอดยัง <laughs> หัวเทียนบอดเหรอ จูนเลยไม่ล่ะคาบู เกียร์หนึ่งดิ ได้ไม่ได้ฮะได้ไม่ได้ฮะนี่อะ KTM นี่อะ KTM โอ้ยโอ้โห ตะลึงกันทุกคน ตะลึงกันทุกคนนี่ฮะรถยุโรป เอาไงช่างเหล็กไม่ยอมแล้วช่างเหล็กไม่ยอมแล้ว เขาขึ้นลายตรงแบบนั้นเราก็ทำได้ช่างเหล็กบอก เอาไป เป็นเรื่องโดนขิงแน่งานนี้ เอา โอ้ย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 ช่างเหล็กบอกไม่ยอม ช่างเหล็กพี่ขับรถมาก่อนจะยอมได้ไง สุดยอด <laughs> กินไม่ลงนะสองท่านนี้กินไม่ลงกินกันไม่ลง เอา ขอมุมต่ำมั่งฮะลองมุมเงยนี่จะได้เห็นความชันนะ ผมว่าชันมากฮะ จุดนี้ชันมาก
แว่งยังเดียวนั่นเดียว
ชันแบบถ้าพลาดก็คือหงาย
มากูขัดลุดมือคืออดผูเลย
เอา ตั้งหลักก่อนนะนี่ฮะชันชันแล้วก็สูง ผมว่ารถ ธรรมดาธรรมดารอบน่าจะหมดก่อนนะ ตั้งหลักตั้งหลักหน่อย เอารอไหม ไปแล้วอะ โอ้สุดยอดจริงอะสุดยอดอะโอ้โห สุดยอด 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 ช่างเล็กบอกฉันไม่ยอม เขาทำได้ ฉันก็ทำได้ นี่ สองคนนี้ ตอนนี้ก็ขิงกันอยู่ฮะ เขาไม่ยอมฮะ เขาเลือกลายที่ยากกว่า ดู เขาเลือกลายที่ยากกว่าฮะ สุดยอดนี่ฮะ โอ้โห ไม่ตั้งหลักอะไรแล้ว โอ้ย โอ้ย เอาใหม่ เอ้ย เปลี่ยนลายครับ เปลี่ยนลาย เปลี่ยนลาย เอา มันแบบนี้แหละฮะ รถญี่ปุ่น <laughs> มันดีเป็นช่วงๆ ฮะ รถญี่ปุ่น <laughs> มันรักษามาตรฐานไม่ได้ เอาไปแล้ว เอา อี ตั้งหลักให้งามๆ อีกที ตั้งหลักให้งามๆ ก่อนที ขึ้นแบบตั้งใจทีเดียวเลย เอ้ย ไป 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 โอ้ย ได้ไม่ได้ฮะ ไม่ได้
นี่ นี่ ชักที่ว่าโลฟี่นั้นรถไปนะ ตัวยังไปย้ำขาด
เอาไม่ยอมดิเนาะ เอาไม่ยอมเลย ไม่ยอมเลย เอา เออ เราจะดับ เอา หาเหลี่ยม หาเหลี่ยม หาเหลี่ยมเนาะ หาเหลี่ยม ถ้าขึ้นไม่ได้นอนไม่หลับแน่ เมื่อกี้ผ่านแล้วอะ อยากจะเอาใหม่ โอ้ย หนาว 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 วู้ฮู้ สุดยอด สุดยอด
ตึงนู่นแหละ มาตัดทางนี้แหละ
เออ โอเค ผ่าน ผ่าน เนินนี้ได้กับเนินช่างเล็ก น้องโน่ บายบาย